สวัสดีครับ วันนี้มาลงปลาชะโดอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้สวายขึ้นเยอะครับวันนี้ แต่ว่ามาลงชะโดครับ ไม่ได้ลงสวายครับ วันนี้ หมายเดิมครับ พอมีตัว มีเวลาว่าง วันหยุดวันเสาร์ครับ พอได้ปลาเค็มอยู่แบบพอมีพอกินครับ ครับค่ำคืนนี้ครับ มาดูเบ็ดรอบแรกนะครับ รอลุ้นรอติดตามนะครับ ว่าวันนี้จะมีแต้มให้เห็นไหมครับค่ำคืนนี้ เดี๋ยวครับ แต้มแรกของค่ำคืนนี้ครับ ตอนแรกคิดว่าลูกเหยื่อครับ มาใกล้ไม่ใช่ครับ มานะครับเป็น ชะโดครับ แต้มแรกครับ ไม่โลครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณโลถึง2 โลได้ครับ แต้มแรกของคืนนี้ครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนครับ แต้มที่2ครับของค่ำคืนนี้ครับ เราดูนะครับว่าจะตัวใหญ่ไหมครับ ครับ เจอแล้วครับ ไอโดครับไอโด ไอโดครับไอโด ค่อนข้างจะรุนแรงเลยครับ เก็บก่อนนะครับ แต้มที่2คืนนี้ครับ แต้มที่2ของคืนนี้ครับ ประมาณไซส์ประมาณ2 โลครับ คันสุดท้ายพอดีครับ ครับ พรุ่งนี้ลุ้นกันต่ออีกทีครับ โอ้โห ทำไมมาติดอยู่ตรงนี้ล่ะครับ คุ้มค่ายิ่งกว่าได้ปลายเลยครับเนี่ย <laughs> เยอะ โอ้ เอา รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนครับเนี่ย โอ้หลายยี่ห้อครับ ติดหมดเลยหมานดีนะ กำลังกลับได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับ พายเรือกำลังจะกลับบ้าน ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับ ดูซิว่าปลาอะไรครับ กี้ดึงคันเบ็ดมาจมน้ำเลย ปุ๊บปั๊บไปแล้วครับไปแล้วครับ น่าจะเป็นชะโดใหญ่อีกแล้วครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับมาคนเดียว ตัวสวยครับตัวนี้ตัวสวยเก็บก่อนนะครับ กำลังพายเรือกลับพอดีครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับเป็นแต้มที่3ของค่ำคืนนี้ครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไซส์ประมาณ 3-4 โลได้ครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนครับ ไซส์โลครึ่งครับไซส์โลครึ่ง ตัวนี้ไซส์3โล โลครึ่งบวกโลครึ่ง เป็น3โล มี3โล รวมคืนนี้6โลครับแต้มรวมทั้งหมด3แต้ม6โลครับ น้ำหนักรวมครับ โอเคครับพรุ่งนี้ลุ้นกันต่อครับผม มาลุ้นกันต่อเช้านี้นะครับ หลังจากเมื่อคืนได้3แต้ม ดูซิว่าเช้านี้จะมีแต้มให้เห็นไหมครับ มาติดตามชมนะครับเช้านี้ครับ แต้มแรกเช้านี้ครับ คันบับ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 เลยครับ ดูว่ามันตัวอะไรครับ จ้ะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ แต้มที่2ของเช้านี้ครับ โอ้ สีสวยครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ใส่ 3-4 โลได้ครับประมาณ 3-4 โลได้ครับ สวยครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ กลับยามเช้าครับ เช้านี้สรุป ได้เพิ่มอีก2แต้ม แต้มเล็ก1แต้มแต้มใหญ่1แต้มครับ เมื่อคืน3นี้ยอดรวม5แต้มครับ เดี๋ยวสรุปยอดที่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศยามเช้าสภาพหมายครับ เป็นคลองบ้านๆครับ สภาพคลอง พอมีชะโดก็พอมีครับ นี่ครับ3 โลครึ่งครับจากการชั่งครับ ตัวนี้ตัวเล็ก ไม่กล้าชั่งครับน่าจะปล่อย น่าจะปล่อย งานเมื่อคืนกับเช้านี้ครับ